ออกรถในเดือนนี้รู้ไหมครับที่ปฏิพัทธ์ออโต้ให้อะไรกับคุณลูกค้าบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะฮะเราฟรีประกันภัยให้ อย่างที่สองนะครับเราฟรีค่าจัดค่าโอนให้ เพราะนั้นส่วนใหญ่ที่คนไม่อยากจะเสียเงินเพิ่มสำหรับในการออกรถ1คันนั้น นั่นคือ 2 อย่างตรงนี้ รับประกันโครงสร้าง รับประกันหลังการขายเหมือนเดิม และก็มีรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก 1 ปีนะครับ ยกระดับรถยนต์มือสองโชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย เดี๋ยวเรามาดูรถเข้าใหม่กันหน่อยฮะ MG3 นะครับตัว 1.5 ท็อปสุดมีซันรูฟเกียร์ออโต้รถปี 20 ไมล์ 20,000 โล โอ้โห แล้วก็สำหรับตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้ CVT ตรงนี้คือมันให้ในส่วนของรายละเอียดมาเนี่ยไฟหน้าเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ daylight มีมาให้ครบนะฮะ แต่ตัดหมอกเนี่ยยังไม่ได้มีการใส่มาให้ โลโก้ MG กรอบกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม รถเนี่ยจะออกสีเหมือนแบบเหลืองใบตอง แต่ไม่ได้เป็นเหลืองสดเหมือนการ wrap หรือว่าปิ้งกระดองใหม่อะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นเหมือนสีเขียวแบบใบตอง สีอ่อนๆนิดนึงนะฮะ หลายคนเนี่ยมองว่าเฮ้ยสีมันโทรมหรือเปล่า หรือว่ารถมันโทรมหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ไม่โทรมครับ ไมล์20,000มันจะเป็นการทำแบบตัดสีกับตัวรถ1คัน นั่นก็คือถ้าเกิดอย่างเราดูด้านนอกเนี่ย ตัวนี้จะเป็น pattern สีเหลืองทั้งหมด แต่ถ้าเกิดอย่างตัวหลังคาเนี่ยมันจะใส่มาเป็นตัวสีดำนะฮะ แล้วก็จะ slope กับตัวซันรูฟพอดีนะครับ ส่วนใหญ่รถตัวนี้มันจะเหมือนกับรถที่ขับพวงมาลัยซ้าย ซึ่งถ้าเกิดเราจะเปิดฝากระโปรงหน้าจะอยู่ในตำแหน่งของฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเปิดฝั่งคนขับตรงนี้คือมันจะไม่มี มันจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันแทน อันนี้อันให้ดูตัวเครื่องกันหน่อยครับ 1.5 ก็เทียบเคียงกับพวกแบบ B segment นะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ CVT เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ตามปกติทั้งหมด อันเปิดผ่าหมากให้ดูด้วยนะ เปิดไฟหน้าให้ดูด้วย ครบจบกันไปเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดยังอยู่ไกลเนี่ยแล้วไม่สามารถสะดวกเดินทางมาดูรถที่ร้านได้นะครับ อันก็จะทำให้ดูแบบละเอียดในระดับหนึ่งสำหรับการดูคลิปนี้ แล้วเผื่ออาจจะตัดสินใจในการซื้อ หรือว่าจองกันได้เลย ถ้าเกิดดูคลิปวิดีโอนี้จบนะฮะ แต่จะมีการสคริปต์บ้างไม่เป็นไรนะครับ ตรงนี้อันก็อยากจะเน้นในเรื่องตัวการผ่อนถูกตัวรถปีใหม่ แล้วก็ราคาแบบสำหรับคนที่ขุมกำลังทรัพย์ไม่ได้เยอะมาก สามารถจับต้องได้และเขามีการเดินทางที่ดีกับตัวเขาเองและก็คนในครอบครัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นของใหม่นะฮะแล้วก็พวกกองอากาศนะพวกนี้เช็คให้หมดแล้วรถไม่มีการตัดต่อโครงสร้าง ไม่มีการจมน้ำมานะครับ แล้วก็ปั๊ม ABS จะมาอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะฮะพวกแบบยางยิงซิลิโคนนะครับ ของเดิมเลยจะเป็นแบบนี้แล้วก็พวกเม็ดองเม็ดอาร์คคราวนี้ถ้าเกิดเราจะดูในส่วนของสเต็ปเครื่องเนี่ย สามารถดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องขึ้นมาดูได้รถไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับถ้าเกิดตัวกำลังอัดมันเสียหรือว่าไส้ในมันมีปัญหาเนี่ยมันจะมีเศษน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันอันนี้คือชัดเจนอยู่แล้วจะมาดูตัวจริงที่ร้านอันก็จะแนะนำแบบนี้จะดูผ่านทางคลิปวิดีโอออนไลน์อันก็แนะนำแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นมันจะได้รายละเอียดที่ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ชัดเจนในทุกมุมของตัวรถ1คันแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 5,000 ไม่ใช่ว่าตัวรถรุ่นนี้เป็นแบรนด์รองและใช้ไม่ดีนะครับถ้าเกิดถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมฟรีดาวน์ได้แต่เครดิตดีสมมุติว่าอย่างเป็นพนักงานบริษัทอยู่คนหนึ่ง นะคะเดินมาถามว่า MG คันนี้สามารถที่จะออกรถ0 บาทได้หรือไม่ ถ้าเกิดทำงานอายุงานผ่านโปรแล้วนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาเช็คเครดิตว่ายอดจัดไฟแนนซ์ของแต่ละธนาคารได้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดภายในเดือนนี้และดูคลิปนี้มาออก MG สีเหลืองคันนี้อันฟรีค่าจัดค่าโอนให้นะครับตัวล้อเนี่ยจะเป็นสี two-tone ส่วนสำหรับยางอันเปลี่ยนใหม่แล้วนะฮะเป็นตัวยาง Maxxis นะครับข้างหน้าจะใส่มาเป็นตัว disc ข้างหลังจะยังเป็นตัว drum อยู่นะครับไล่ขึ้นมาจากตัวด้านบนนะฮะเก็บความสวยงามขัดทรงขัดสีเคลือบสีตัวรถทุกอย่างเรียบร้อยภาษีพรบเดี๋ยวต่อเป็นตัวปี 68 ให้นะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมาตั้งแต่เสา A เนี่ยพวกนี้จะเป็นสีดำเงาแล้ว เป็นสีดำเงาหมดแล้วนะครับและถ้าเกิดเราขึ้นมาเห็นตรงนี้ก็จะมีเป็นซันรูฟ อันนี้คือเทียบกับรถรุ่นอื่นๆได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเกิดในราคาไล่เลี่ยกันหรือตัวปีไล่เลี่ยกันรถเก๋งรุ่นไหนที่มีให้ซันรูฟมาแบบ MG3 แบบนี้บ้าง ไม่มีเลยนะครับถูกต้องไหมไม่มีเลยเราเห็นแต่ตัว MG นี่แหละเน้นในเรื่องตัวออปชั่นแต่ส่วนใหญ่คนก็อาจจะคิดว่าเครื่องไม่ดีโครงสร้างไม่ดีตัวรถเปราะตัวรถเบาลองมาขับดูก่อนได้นะครับมันเป็นการเปิดใจสำหรับการเลือกซื้อในแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งอันมีทั้งแบรนด์หลักอันมีทั้งแบรนด์รองอันสามารถให้ทดลองขับของแบรนด์หลักก่อนก็ได้และเดี๋ยวค่อยมาทดลองขับแบรนด์รองอีกทีนึงก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะคราวนี้อันให้ดูตัวภายใน นะครับ สำหรับตัวเบาะเนี่ยจะให้มาเป็นตัวเบาะผ้าและก็เดินด้วยด้ายสีขาวเดี๋ยวจะลองเปิดตรงนี้ให้ดูเดี๋ยวหาว่าแบบเอ้ยใช้ไม่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ ก็คือจะเป็นตัวซันรูฟอันนี้เดี๋ยวเบาเพลงก่อน นะฮะเป็นจอทัชสกรีนมาให้มีกล้องมองหลังไหม กล้องมองหลังยังมี กล้องมองหลังยังมีนะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเราก็สามารถเปิดปรับอะไรพวกนี้ตามความชอบได้เลย ส่วนซันรูฟเนี่ยการที่เราจะใช้งานเนี่ยมันจะอยู่ในตำแหน่งของตัวไฟอ่านแผนที่ด้านหน้าตรงนี้ ใช้ได้ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดอย่างสมมติว่าเราไม่อยากจะเปิดโหมดนี้เรากดปิดแบบนี้ได้ พอเรากดปิดสนิทแล้วนะเดี๋ยวให้ดู กดปิดสนิทแบบนี้แล้วใช่ไหมเรากดอีกหนึ่งที มันจะเป็นการยกในส่วนของตำแหน่งด้านท้ายขึ้นไปอีกนิดนึงถ้าเกิดเราไม่อยากใช้แล้วกดหนึ่งที มันก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่งที่ปิดสนิทเหมือนเดิมนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวสลูปเนี่ยใช้งานได้จริงแล้วก็รถเนี่ยเลขไมล์เพียงแค่ 25,000 โลนะฮะพวงมาลัย multifunction แล้วก็ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราต้องการที่จะเล่นเป็นตัวระบบคำสั่งเสียงเนี่ยเราสามารถพูดได้เลยนะฮะก็คือประโยคคำว่า Hello MG นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัว Apple CarPlay และก็ Android Auto มาให้อันนี้ถือว่าจบหมดแล้วครบหมดแล้วนะฮะไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่มันจะมางงตรงนี้หน่อยหนึ่งก็คือถ้าเกิดอย่างฝั่งซ้ายเนี่ยปกติมันต้องเป็นอะไรฮะที่ปัดน้ำฝนแต่ตัวนี้มันจะย้ายไฟเลี้ยวมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็จะย้ายที่ปัดน้ำฝนมาอยู่ในตำแหน่งขวามือแบบนี้นะฮะช่องแอร์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นการออกแบบมาสวยงามอาจจะเหมือนแบรนด์อื่นบ้างบางทีเราอาจจะคิดแบบนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งเนี่ยสูง 180เนี่ยว่าสบายมากนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์ในการมองด้านหน้าเนี่ยคือรถมันจะ slope ลงไปแต่มันจะมาหนาขึ้นนิดนึงสำหรับสายตาที่เรามองก็คือจะเป็นในช่วงของคอนโซลนะฮะแต่ถ้าเกิดเรานั่งแบบพอดิบพอดีเหมาะกับสรีระร่างกายของเราที่เราสามารถขับได้แบบไม่เมื่อยแล้วนะฮะมันก็จะเห็นตัวด้านหน้าทุกอย่างหมดเลยไม่ได้กะระยะในการเลี้ยวหรือองศาในการเลี้ยวอะไรพวกนี้ยุ่งยากนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวด้านในกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยอันพามารับชมด้านท้ายบ้าง สำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น step ที่สามารถซื้อให้คุณแม่และคุณพ่อใช้ไว้ไปทำธุระได้หรืออาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บางท่านนะครับที่อยากจะ ให้รถลูกไว้ใช้ขับไปทำงานสักคันหนึ่งแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราคิดถึงในเรื่องตัวการจัดไฟแนนซ์แล้วมันต้องมีภาระเพิ่มเติมขึ้นมาถูกต้องใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ย rate การผ่อนเนี่ยมันก็ต้องถูกไม่ใช่ว่าอยากได้และ rate การผ่อนต้องแพงแล้วมันจะไปเป็นภาระสำหรับตัวลูกเขาเองเพราะนั้นอย่างแบบนี้ผ่อนอยู่เดือนละ 5,000 เท่านั้นนะฮะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ 3 จุดนะครับแล้วก็ตัวกล้องมองหลังมีมาให้ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับคราวนี้เปิดตัวฝาท้ายด้านท้ายให้ดูกันสักนิดหนึ่ง สำหรับเล่นซอกด้านในเนี่ยก็จะเป็นตัวสีดำเงาเหมือนกันนะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะแล้วก็ยางอะไหล่สำรองเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับจะเป็นที่ปะยางฉุกเฉินแบบนี้มาให้แทนสำหรับตัวรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาตามกันมาแต่อย่างบางรุ่นเนี่ยมันก็ยังมีเป็นที่ปะยางฉุกเฉินก็มีแล้วก็เป็นตัวยางอะไหล่สำรองก็มีเหมือนกันนะฮะทรงสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูนะครับก็เป็นที่นิยมอยู่แล้วสำหรับตัวรถเก๋งในบ้านเราถูกต้องไหมครับสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นรถปี 2020 เมื่อกี้บอกเลขไมล์ไปเท่าไหร่นะ 25,000 โล นะครับสำหรับรถปี 2020 อันถือว่ารถเนี่ยมันใหม่มาก นะครับรถเนี่ยมันใหม่มากถ้าเกิดเราอยากหารถเก๋งใช้สักคันหนึ่งออปชั่นดีๆนะครับราคาถูกๆออกรถง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรซับซ้อนเยอะใช้ไปเดือนต่อเดือนก็ผ่อนไปแต่มันสามารถที่จะสร้างความสุขสบายให้กับเราได้มากขึ้นในเรื่องตัวการเดินทางมากกว่าเดิมตัวนี้นะฮะ 299,000 บาทพออันไม่ขายแพงไปมากกว่านี้แล้วนะครับถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าราคาอยู่ประมาณ3เนี่ยตัวนี้เป็นราคาพื้นฐานเลยนะสำหรับในตลาดตอนนี้แต่ถ้าเกิดดูในคลิปนี้มาตัวนี้ลดให้เหลือ 299,000 บาทแต่ว่าถ้าเกิดอย่างราคาถูกนี้ผ่อนเท่าไหร่ตัวนี้ผ่อนอยู่เดือนละ 5,000 ต่อสัญญาเพราะนั้นถ้าเกิดคนซื้อรายได้10,000 เดียวซื้อได้เลยครับไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วมนะฮะลองคุยกับคนในครอบครัวดูลองปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ดูลองปรึกษาพูดคุยกับทางลูกดูก่อนได้ ถ้าเกิดมันสามารถ ที่จะเอาไปตอบโจทย์ในการใช้งานตรงนั้นและมันคือเป็นความจำเป็นที่เราต้องใช้ในปัจจุบันตอนนี้อันว่าผ่อน 5,000 เนี่ยสำหรับตัวแบรนด์ MG เนี่ย เหมาะสมมากและถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราอาจจะเกิดความคิด หรือว่าอาจจะมีความเคลือบแคลงใจในเรื่องการใช้งานตรงนี้อันสามารถพาไปทดลองขับได้ โอเคนะครับและเดี๋ยวประกันภัยอันแถมให้จัดโอนอันออกให้ สำหรับใครสนใจก็โทรติดต่อมาได้เลยนะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยรถเก๋งอีกหนึ่งคันราคาถูกผ่อนสบายๆและเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ